สวัสดีท่านผู้เจริญ
ทะเล ที่ไหลไปเพิ่งรู้ว่าเราเรียกว่าคลื่น
อากาศที่ลื่นไหลไปเพิ่งรู้ไว้เราเรียกว่าลม ลม ใจปรุงแต่งอารมณ์อาการคือจิตกิริยาของใจความคิดมันอยู่ภายในส่งให้เป็นสีหน้าท่าทางกระแสคลื่นเกิดดับมันสอดรับกับอาการของน้ำกระแสลมมันก็ดับตามความเป็นไปของอากาศหมุนวน กระแสจิตมันก็ไม่ทน เมื่อใจไม่สนจึงได้หยุดคิดกระแสจิตก็นิ่งสนิท ใจหยุดคิดจิตไม่วุ่นวายลมหายเพราะอากาศหยุดสายคลื่นมันหายเพราะทะเลงบ กระแสจิตก็หาไม่พบเมื่อใจสงบจบความวุ่นวายอย่าไปคิดอย่าไปเสียดายความสุขหาแต่จากความไม่มีพระท่านจึงมาบอกชี้ใจว่าทันทีจิตนี้สูญตา ลมหายเพราะอากาศหยุดสายคลื่นมันหายเพราะทะเลบก กระแสจิตก็หาไม่พบเมื่อใจสงบจบความวุ่นวาย อย่าไปคิดอย่าไปเสียดายความสุขหาได้จากความไม่มีพระท่านจึงมาบอกชี้ใจว่างทันทีจิตนี้สูญตา ลมหายคลื่นเกิดดับมันสอดรับธรรมการของน้ำกระแสลมมันก็ดับตามความเป็นไปของอากาศหมุนวนกระแสจิตมันก็ไม่ทนเมื่อใจไม่สนจึงได้หยุดคิดกระแสจิตก็นิ่งสนิทใจหยุดคิดจิตไม่วุ่นวายลมหายเพราะอากาศหยุดสายคลื่นมันหายเพราะทะเลบก กระแสจิตก็หาไม่พบเมื่อใจสงบจบความวุ่นวาย อย่าไปคิดอย่าไปเสียดายความสุขหาได้จากความไม่มี พระท่านจึงมาบอกที่ใจว่างทันทีจิตมีสูญตา
เพลงนี้พูดถึงใจกับจิตมันต่างกันยังไง อุปมาทะเลเป็นคำนาม เมื่อทะเลมีกิริยาเคลื่อนไหว เราจะเรียกกิริยานั้นว่าคลื่นหรือกระแสคลื่น หรืออากาศเป็นคำนาม เมื่ออากาศมีกิริยาเคลื่อนไหว เราจะเรียกกิริยานั้นว่าลมหรือกระแสลม ก็เช่นกัน ใจเป็นคำนาม เมื่อใจมีกิริยาเคลื่อนไหว เราจะเรียกกิริยานั้นว่าจิตหรือกระแสจิตนั่นเอง เมื่อทะเลสงบคลื่นก็ไม่มี เมื่ออากาศนิ่งสงบ ลมก็ไม่ปรากฏ เช่นเดียวกัน เมื่อใจนิ่งสงบ จิตมันก็ไม่มีเหมือนกัน ใจไม่อุปทานปรุงแต่งยึดถืออะไร มันก็เป็นจิตนิพพานเท่านั้นเอง
อยากจะว่างแต่ความคิดจิตไม่ว่างมัวแต่สร้างปรุงแต่จิตคิดไม่หายเอาแต่คิดปรุงแต่งจิตคิดไม่ไหวเอาแต่ได้ความอยากคิดจิตไม่ปลง เที่ยวค้นหาความว่าง มันอยู่ไหนทำอย่างไร จึงจะเกิดประเสริฐได้ เฝ้าพินิจ จิตกิเลสเป็นเพศภัยตัวนี้ไง กิเลสอ ต่อบัวบาน เหมือนความว่างเอาลงใส่ ไปในแก้วน้ำน้ำเต็มแล้ววางใส่แก้วคงไม่ได้ กิเลสน้ำเทเอาออก ไม่เสียดายน้ำก็หายว่างก็เกิดประเสริฐเออ เหมือนความว่างเอาลงใส่ ไปในแก้วน้ำน้ำเต็มแล้ว วางใส่แก้วคงไม่ได้ กิเลสน้ำเทเอาออก ไม่เสียดายน้ำก็หายว่างก็เกิดประเสริฐเอ่ย
เพลงนี้บอกว่าเราอยากจะว่าง แต่จิตกิเลสมันวิ่งวุ่นหาความว่างอยู่ แล้วมันจะเอาความว่างที่ไหนใส่ลงในจิตได้ มันก็ต้องละกิเลสที่มีอยู่ออกเสียก่อน มันจึงจะว่างได้ เหมือนน้ำที่เต็มแก้วอยู่ เราจะเอาความว่างใส่ลงไปในแก้วน้ำได้ไหมล่ะเข้ากำ
ไม่ได้ขอรับปู่
เออนั่นแหละ เราก็ต้องเทน้ำหรือละกิเลสออกจากแก้วก่อน พอเทน้ำออกจากแก้วหมดแล้ว ไม่ต้องไปวิ่งหาความว่างที่ไหนเลย ความว่างมันปรากฏขึ้นมาเอง ก็เหมือนกันนั่นแหละ เมื่อเราละกิเลสหมดสิ้นแล้ว สูญญตานิพพานก็ปรากฏขึ้นเองในจิตใจ ไม่อยากได้มันก็เป็นของมันเองโดยปริยาย
อายุยืนยาวนะมีวันนะที่ผ่องใสสุขดีเรื่อยไปเพื่อให้แข็งแรงทนชีวิตไม่อับจนให้รอดพ้นหมู่ภัยผ่านกิเลสเอาสางถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ยอายุ วันโน สุขังพลังพลัง อายุวันโนสุขังพลัง
สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ สับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ สับหัวสิไข่ กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์